แดงจะต้องเจอกันเองนะครับ แล้วเดี๋ยว เจ้าสระน้อยก็จะเจอทีมรวมดาว
อ๋อรวมดาว
เฮ้ยใช่หรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่าใช่
ส้มเนี่ย
อ่าสีส้มสีส้มจะได้เจอ ทีนี้ เวลาเล่นนะครับ
อันนี้ไง
ถ้าไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเป่า
เล่นต่อเลย
เล่นต่อ อย่ามัวแต่ฟ้อง อย่ามัวแต่อ่าพอหมดเวลาเดินเล่นแล้วไม่ได้ยินเสียงนกหวีดถ้าโดนยิงนี่คือจบเลยนะให้ก่อนเลย เวลาจะหยุดก็ต่อเมื่อเสียงนกหวีด เกมจะหยุดก็ต่อเมื่อเสียงนกหวีด
ไอ้ลูกที่หมดเวลาไปแล้วผมว่าแต่ผมเปิด
อ่าแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเวลามันหมดปุ๊บทุกคนยกมือหมดเวลาแล้วเดินแล้วเรายิงเข้านกหวีดยังไม่เป่าหมดก็คือได้ประตู เพราะฉะนั้น
มีใคร
อยู่ที่เสียงนกหวีดเท่านั้นนะ
เดี๋ยวพี่คนนู้นไอ้เหี้ย
โอเค เดี๋ยวทีม
พี่
แดง
เดี๋ยวได้ตบ
เตรียมตัว เจอกันเอง
มันไม่หน่อยนะครับพี่เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
สิบนาที สู้กันให้เต็มที่แล้วกันศึกศักดิ์ศรี